ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปรีวิวแบบเจาะลึกกับรถสุดหรูจากอิตาลีรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นคือ Alfa Romeo ปี 2025 รถที่ผสมผสานความหรูหราความแรงและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้อย่างลงตัว รีวิวนี้จะครอบคลุมทุกจุดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะไปจนถึงราคาค่าตัวของมันไปชมกันเลยครับ เมื่อมองจากภายนอก Alfa Romeo 2025 สะดุดตาทันทีด้วยกระจังหน้ารูปสามเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ซึ่งครั้งนี้ถูกออกแบบให้คมชัดและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่พร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและให้ความรู้สึกดุดัน เส้นสายของตัวรถไหลลื่นจากหน้าจรดท้ายอย่างสวยงาม ให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและหรูหรา ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 18-21 นิ้วด้านท้ายรถติดตั้งไฟท้ายแบบเลดที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟเสริมความกว้างและรูปลักษณ์แบบสปอร์ต ตัวรถยังมีสีใหม่แบบเมทัลลิกที่เสริมความพรีเมียมได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ทั้งหนังแท้จากอิตาลีคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมที่ให้สัมผัสหรูหรา แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่แบบมินิมอล พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.25 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบมีการตอบสนองที่รวดเร็วใช้งานง่ายและลื่นไหล เบาะนั่งด้านหน้าถูกออกแบบมาให้รองรับกับการขับขี่แบบสปอร์ต แต่ก็ยังคงความสบายสำหรับการเดินทางไกล ที่นั่งด้านหลังกว้างขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ทำให้เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัว ระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดี ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างยอดเยี่ยม ในรุ่นสูงจะมาพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียม ให้คุณได้เพลิดเพลินกับเสียงเพลงอย่างเต็มอารมณ์ ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรให้กำลังประมาณ 280 แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานได้อย่างลื่นไหลอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในเวลาไม่ถึง 5.5 วินาที ส่วนใครที่ต้องการความแรงแบบสุดขีด รุ่น Quadrifoglio คือคำตอบเพราะมาพร้อมเครื่องยนต์ V6 เทอร์โบคู่ให้พลังมากกว่า 500 แรงม้าให้เสียงท่อที่สะกดทุกสายตาและให้ประสบการณ์ขับขี่ที่เร้าใจสุดๆ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนมาอย่างดีทำให้เข้าโค้งได้แม่นยำและขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน โหมดการขับขี่แบบปรับได้ช่วยให้ผู้ขับเลือกการตอบสนองของรถได้ตามสไตล์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเน้นความนุ่มนวลหรือความสปอร์ต ในเรื่องของราคารุ่นเริ่มต้นของ Alfa Romeo ปี 2025 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านบาท ส่วนรุ่นแรงสุดอย่าง Quadrifoglio จะเริ่มต้นที่ประมาณ 2.8 ล้านบาท ซึ่งถือว่าแข่งขันได้เมื่อเทียบกับรถระดับเดียวกัน และถ้าคุณเลือกออปชั่นเพิ่มราคาก็อาจพุ่งขึ้นอีกนิดแต่ก็คุ้มค่าสำหรับความหรูหราและพลังที่คุณจะได้รับ และนี่คือรีวิวโดยละเอียดของ Alfa Romeo ปี 2025 หากคุณกำลังมองหารถที่ไม่เหมือนใคร ทั้งหรูแรงและมีสไตล์รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรลองขับด้วยตัวเอง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดอย่างไรกับรถอิตาเลียนคันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ